สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูริสาเหมือนเดิมนะคะซึ่งรับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเรา อยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแล้วนะคะนั่นก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสำหรับตัวชี้วัดนะคะจะเป็นตัวชี้วัดที่สองค่ะ ประยุกต์ใช้แนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวโรงเรียนแล้วก็ชุมชนนะคะ เรามาดูเนื้อหาในส่วนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ในส่วนของเนื้อหาที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือแนวคิดและหลักการนะคะของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักแนวคิดในการดำเนินชีวิตสำหรับทุกคนทุกอาชีพนะคะ ไม่เจาะจงเฉพาะว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรหรือเกษตรกรรมเท่านั้นนะคะ ผู้คิดค้นคือใครคะ ก็คือรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้สำหรับสไลด์นี้นะคะคุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเคยเห็นแล้วก็เคยเจอกันมาบ้างแล้วนะคะเราเรียกว่าทางสายกลางนะคะของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะมีอะไรบ้างก็คือมีความพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะตรงนี้เราจะเรียกว่าสามห่วงนะคะห่วงที่หนึ่งห่วงที่สองห่วงที่สามนะคะแล้วก็มีสองเงื่อนไขนะคะอ่ะสามห่วงมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งพอประมาณสองมีเหตุผลสามมีภูมิคุ้มกันนะคะส่วนเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะคะเงื่อนไขก็คือมีความรู้คู่กับคุณธรรมนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของ อ่ะเรามาดูในของสามห่วงนะคะห่วงที่หนึ่งเขาบอกว่ามีความพอประมาณใช่ไหมคะหมายถึงอะไรหมายถึงความพอดีไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไปนั่นเองนะคะอันที่สองพูดในเรื่องของเหตุผลหมายถึงจะทำสิ่งใดต้องตัดสินใจโดยใช้เหตุและผลนั่นเองนะคะอันที่สามมีภูมิคุ้มกันที่ดีหมายถึงจะทำสิ่งใดต้องทำแบบมีหลักการทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องซึ่งเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของสองห่วงเออสองเงื่อนไขนะคะก็คือ เงื่อนไขที่หนึ่งนั่นก็คือความรู้ความรู้ก็คือเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิชาการนะคะที่เกี่ยวข้องกับทุกๆด้านเลยนะคะเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้นำความรู้เหล่านั้นนะคะมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกับให้เชื่อมโยงกันเพื่อใช้ในการวางแผนและก็มีความระมัดระวังในการปฏิบัติทุกขั้นตอนนั่นเองนะคะในส่วนของคุณธรรมนะคะก็คือจะต้องทำการเสริมสร้าง ประกอบด้วยการมีความตระหนักในเรื่องของคุณธรรมมีความซื่อสัตย์นะคะขยันอดทนนั่นเองนะคะและที่สำคัญเลยเราก็ต้องรู้จักที่จะแบ่งปันแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อแก่ผู้อื่นนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะขึ้นใน เรื่องที่สองเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะคุณครูขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า ทางสายกลางของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีอะไรบ้างแล้วคะก็คือมีสามห่วงสองเงื่อนไขสองเงื่อนไขนั่นเองนะคะสามห่วงได้แก่มีความพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะสองห่วงได้แก่อะไรบ้างคะก็คือมีความรู้คู่กับคุณธรรมนั่นเองนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนคงจะจำได้นะคะอันนี้คือหลักทางสายกลางของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเรามาขึ้นในเนื้อหาที่สองนั่นก็คือการปฏิบัติตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างนะคะมีอะไรบ้างถ้าเป็นในส่วนของระดับครอบครัวใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนจะนำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในระดับครอบครัวนะคะอย่างเช่นมีความประหยัดนะคะช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะอย่างเช่นมีการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลาไว้กินเองประมาณนี้ค่ะประกอบอาชีพด้วยความสุจริตนะคะ มีความขยันมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะนักเรียนสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือได้เลยนะคะ ต่อมาในระดับโรงเรียนนะคะในระดับโรงเรียนอย่างเช่น ใช้พื้นที่ว่างในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์มากที่สุดทำอะไรบ้างคะก็คืออย่างเช่นมีการปลูกผักนั่นเองหรือว่าเลี้ยงสัตว์นะคะอันที่สองมีความสามัคคีในการทำงานนะคะอันที่สามใช้ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดแล้วก็ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะอันที่สี่ส่งเสริมการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียนนะคะอย่างเช่นการประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุและนำไปจำหน่ายนะคะอันที่ห้ารู้จักประหยัดอดออมนะคะนั่นเอง ต่อมาในส่วนของระดับชุมชนนะคะ อย่างเช่นเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มต่างๆของชุมชนนะคะ ที่สองจัดสวัสดิการที่จำเป็นให้แก่คนในชุมชนนะคะ อย่างเช่นจัดทำกองทุนช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ หรือว่ากองทุนเกี่ยวกับ เด็กยากจนนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูยกมาให้นักเรียนนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหาที่สามนะคะ นั่นก็คือการผลิตสินค้าและบริการในชุมชนนะคะ ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะคะก็คือจะ เป็นเกี่ยวกับในชุมชนนะคะที่มีการผลิตสินค้าและบริการเพื่อบริโภคภายในชุมชนและนำสินค้าบางส่วนออกจำหน่ายนั่นเองนะคะ เพื่อสร้างรายได้ซึ่งจะทำให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นการผลิตสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าโอท็อปนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างสินค้าโอท็อปในชุมชนต่างๆนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะอ่ะจากภาพนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเห็นกันบ้างนะคะ นั่นก็คือเป็นกำไลใช่ไหมคะอ่ะที่นี้เป็นสินค้าโอท็อปของตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุตินักเรียนมาเที่ยวที่วัดพระธาตุใช่ไหมคะ ก็คือ ฝั่งตรงกันข้ามอะค่ะ ก็จะมีร้านขายนะ ขายอยู่นะคะ คุณครูเคยเห็นนะคะ ถ้าถ้ายังไงนักเรียนมีโอกาสมาเที่ยวในเมืองก็ลองไปแวะหาแวะชมได้นะคะ ต่อมาเป็นสินค้าโอท็อปในชุมชนของจังหวัดตรังนะคะ ก็คือจากภาพนะคะเป็นไม้หอมแกะสลักนะคะ ของกลุ่มผลิตภัณฑ์ไม้เทพทาโรนะคะอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนั่นเองนะคะ ไม้เทพทาโรนะคะ นักเรียนเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอม และถือเป็นไม้มงคลตามความเชื่อของชาวจังหวัดตรังนะคะนำมาแกะสลักให้เป็นของประดับตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ คุณครูยกมาให้นักเรียนพอได้ทราบ กันนะคะว่าแต่ละชุมชนเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยมีสินค้าโอท็อปอะไรบ้างนะคะ ต่อมาจะเป็น โอท็อปของจังหวัดพังงานะคะ ก็คือดอกไม้ประดิษฐ์จากยางพารานั่นเองนะคะ อ่าเป็นของจังหวัดพังงานะคะ ข้างล่างนะคะ คุณครูก็จะมี เว็บไซต์นะคะที่ครูได้นำเนื้อหามาให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนอยากจะดูเพิ่มเติมว่าจังหวัดใดมีโอท็อปอะไรบ้างนักเรียนก็สามารถเข้าตาม ดับเบิลยู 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 ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าต่อมาเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋านะคะ ก็คือเป็นของจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ปริศนา วันนี้นะคะว่าคุณครูจะมี คำถามอะไรมาให้นักเรียนนะคะคำถามที่หนึ่งเลยสามห่วงมีอะไรบ้างอ่ะครูให้เวลานักเรียนคิดประมาณสัก อ่ะครึ่งวินาทีค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ สามห่วงมีอะไรบ้างสามห่วงได้แก่มีความพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ต่อไป สองเงื่อนไขมีอะไรบ้างอ่ะสองเงื่อนไขได้แก่ความรู้คู่กับคุณธรรมนั่นเองนะคะ ความพอประมาณหมายถึงอะไรความพอประมาณหมายถึงอะไรคะ ก็คือความพอดีไม่มากและก็ไม่น้อยเกินไปนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมีด้านใดบ้างนะคะมีกี่ด้านแล้วคะ มีสามด้านนั่นเองนะคะที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือด้านครอบครัวโรงเรียนแล้วก็ชุมชนนะคะ ต่อมา ข้อที่ห้า สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ สินค้าโอท็อปนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาในชั่วโมงของวิชาสังคมแล้วนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปคะนั่นก็คือในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงมีทางสายกลางนั่นก็คือมีสามห่วงสองเงื่อนไขนั่นเองนะคะสามห่วงมีอะไรบ้างก็คือมีความพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะสองเงื่อนไขได้แก่อะไรบ้างคะก็คือมีความรู้คู่คุณธรรมใช่ไหมคะต่อมาในเนื้อหาที่สองคุณครู สอนในเรื่องอะไรคะ สอนในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ใช่ไหมคะก็คือจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามตัวอย่างนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของด้านครอบครัวนะคะแล้วก็โรงเรียนแล้วก็ชุมชนใช่ไหมคะแล้วก็เนื้อหาสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของสินค้าโอท็อปใช่ไหมคะคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับสินค้าโอท็อปของแต่ละจังหวัดมาให้นักเรียนทราบในเบื้องต้นนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนคงมีความรู้ความเข้าใจในส่วนของ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ